สวัสดีครับสำหรับเที่ยงนี้เนาะครับเนาะกะ ว่าสิก้อยเนื้อเนาะครับเนาะเนื้องามครับเนื้องัว เนี่ยครับ โอ้แมงวันหลายนะครับนี่ตับสดๆนะครับ อันนี้แก้วนะครับเนาะ เอาเนาะจ้ำจุลองเบิ่งก่อนนะครับ แซ่บบ่เนาะ อันนี้มีแนวแก่ข้าวนำนะครับเนาะ ไปกันเลยครับ หั่นผักก่อนนะครับ ก็มาปรุงกันนะครับเนาะ ใส่เพียนะครับ เพียสดเลยนะครับ ใส่ฟักนะครับ มันจะเหนียวนะครับ ใส่เลือดนะครับ อันนี้เลือด งามๆนะครับ ใส่หมดเลย พริกนะครับ ข้าวคั่วครับ ผงชูรส เกลือครับ ดีงัวนะครับ ใส่หลายขมหลายครับ แซ่บพร้อม ซิมครับบัด ท้ายด้วยใส่หอมนะครับ ซิมอีกเทื่อนึงครับ ซิมนะครับ รสชาติด้วยกันนะครับผม ขมๆนะครับ ในการเลยครับผม